ยังไม่ลุกเลยเนาะเอากระดาษใส่เลี้ยงสักหน่อย อันนี้คือเตาไร้ควัน นะระบบของอาจารย์นะครับ เขาใส่ นี่พนักงานใส่ไฟก็คือเผาถ่านอย่าป้องแย่นะเดี๋ยวจะดูว่าไฟมันลุกไหมมันลุกลุก นี่นะข้างในจะเห็นไฟลุกอยู่นะมาไม้ฟืนมันขวางอยู่อันนึงนะครับลุกอย่างนั้นแล้วก็ข้างบนนี่คือเป็นระบบชีวมวลเราก็ต้องทำให้ไฟลุกเตรียมไว้เพื่อว่าควันมันวิ่งอันนี้ต้องจุด ไฟอย่างเงี้ยไว้ตลอดเวลา ระบบที่ถูกต้องอ่ะที่อาจารย์ทำอ่ะก็คือว่า มันจะต้องเป็นไอ้อย่างเงี้ยนะเตาแก๊สชีวมวลตรงเนี้ยนะเนี่ยมันสูง พอมาสังเกตว่ามันสูงนะแล้วแก๊สมันอาจจะรั่ว ตรงเนี้ยร้อนนะร้อนร้อนเลยอุ้ยร้อนเลยเนี่ยตรงเนี้ยร้อนก็คือว่า แก๊สมันควรจะลุก โดยที่ไม่ต้องใส่ไม้เลยด้วยซ้ำมันจะลุกแรงเลยอันนี้มันไม่ลุกแสดงว่าตรงเนี้ย ระบบ ใช้ถ่านนะระบบคือใช้ถ่านถ่านป่น ให้แก๊สมันไปเผาตรงนู้นนะ ผลที่ได้ไม่เป็นที่พอใจนะครับไม่เป็นที่พอใจในตัวนี้ ทางแก้ที่จะแนะนำก็คือว่า เอาตรงเนี้ย ยกมาตั้งตรงนี้แล้วก็ไม่ใช้แกบไม่ใช้ถ่านใช้แกบไปเลยแกบชีวมวลมาทำตรงนี้ แทนแล้วมันก็จะลุกตรงแล้วไม่รั่วไหลเลยไงปุ๊บตัวของมันลุกแล้วก็มีสำหรับเติมแก๊สได้แล้วก็เขี่ยแก๊สเขี่ยแกบออกข้างล่างนะจบ นะกระบวนการเดียวแล้วก็จะมีระบบพัดลมเหมือนเดิมแต่เราก็ต้องต่อพ่วงด้านล่างนะเพื่อดันแก๊สขึ้นมาโดยตรงมันก็จะแรงนะเป็นวิธีแก้นะเดี๋ยวค่อยๆว่าตามไปนะครับตอนนี้ในเตาเนี่ยควันเต็มแล้วนะจะเห็นว่ามันมีรูมีซึมควันซึมนิด ซึ่งจริงๆแล้วคนเดินผ่านบนถนนนะไม่มองเห็นควันหรอกเพราะว่าถ้าบอกว่าเผาถ่านไอ้นี่มัน หุงข้าวมันยังเละเยอะกว่านี้เลยใช่ไหมถ้าเขาติดไฟหุงข้าวอ่ะ นี่มันเผาถ่านนะครับเนี่ยมันไม่ใช่หุงข้าว ควันไม่มี ควันมีขนาดนี้ถือว่าไม่มีแล้ว มันเป็นเหลือเปอร์เซ็นต์เดียวก็ไม่ได้อะมันน้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ละ คือ 100% นะอาจารย์ตั้งไว้อะ 100% มัน 99% แต่มันจะออกตอนอีกช่วงหนึ่ง อันนี้คือถุงที่เตรียมไว้อาจารย์เพิ่งใช้ไปได้ แบบนี้นะเพิ่งใช้ไปได้2ถุง2ถุง
ไว้อย่างนี้ทั้งวันยังไม่ไหม้เลย
นะครับ
ไอร้อนไม่ได้ตรวจขึ้นมาเนี่ย เพราะแต่ลมมันกดอยู่ นอกจากเราเนี่ยจับไปยังไม่รู้สึกร้อนเลย
นี่คือประตูที่ยาไว้เมื่อวานนะครับก็ใช้ขี้เถ้าที่ใต้เตานี่แหละแล้วก็ ผสมซีเมนต์ขี้เถ้าอย่างเดียวเลยนะขี้เถ้าดำๆนะที่มันมีดินผสมหน่อยๆเนี่ยแล้วก็ยาไว้เลยยาไว้ตั้งเมื่อวานครับถ้ายาวันนี้ไม่ได้เพราะเดี๋ยวไอ ควันมันออกมาแล้วมันพัง ต้องให้มันแห้งพอสมควรแล้วก็จะจุดไฟ นะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูด้านบนนะ ด้านบนเตาตอนนี้3 นาทีนะด้านบนเตาจะเห็นว่าไม่มีควันเลยนะครับ ถือว่าไม่มีนะ 100% นะแบบนี้ถือว่า 100% ไปแล้วคือไม่มีเนื่องจาก อาจารย์ปิด นี่ไงคือปิดที่จริงอะต้องเอาจะให้ยิ่งกว่า 100% ก็คือเอาทรายมาโรย นะตอนนี้ไม่ได้โรยทราย นะนี่โรยทรายมันได้ขนาดนี้ก็ถือว่า ใช้ได้ทีนี้มันจะจับได้หรือเปล่า ร้อนหน่อยๆนะครับ ร้อนหน่อยๆ อึ๊บ เนี่ยเราเปิด มันจะไอมันจะขึ้นเห็นไหม แต่ก็ไม่เป็นควัน มันไม่เป็นควันเราสามารถเปิดได้เลยนะเปิดฝา เนี่ยมันก็จะมีเปลวไอ้ขี้เถ้า พุดพุดพุดขึ้นมาจะเห็นว่ามันก็ขึ้นมาปุ๊บปุ๊บแต่มันไม่ใช่เป็นควัน มันไม่เป็นควันนี่คือระบบปิดก็ได้นะเปิดก็ได้นะปิดเปิดมาก็ไว้ตรงนี้นะเปิดไว้ก็ไม่มีควันเห็นไหม เนี่ยตอนเนี้ยไฟลุกอยู่ข้างล่างมันทำงานอยู่อาจารย์ก็ไม่กล้าถ่ายลงไปหรอกถึงถ่ายก็ไม่เห็นเพราะว่า มันจะผ่านรูรังผึ้งที่อาจารย์ทำไว้นะเป็นรังผึ้ง ทำจากไอ้รังผึ้งเนี้ยทำจากถัง ปิกนิกนะหรือว่าถัง ไอ้ แอร์น้ำยาแอร์นะอาจารย์ใช้ถังน้ำยาแอร์นะ3 ถังต่อ ไส้ห้อยลงไปที่จริงใช้ท่อแบบนี้ก็ได้นะท่อเหล็กแบบนี้ แย่ลงไปเลยให้ถึงไฟมันจะดีกว่านี้ดีกว่านี้อันนี้เป็นการที่ว่าอาจารย์ก็ลองผิดลองถูกค่อยๆทดลองจนสำเร็จ ถือว่าประสบความสำเร็จครับส่วน ตรงนี้คือรูสำหรับระบายอากาศ ให้เวลาเราเก็บถ่านหรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยควันมันก็จะซึมเดี๋ยวต้องเอาทรายมาใส่ให้มากกว่านี้อีกนิดนึงก็จบมันก็จะไม่มีควันละนะทุกอย่าง ที่จริงเนี่ยจะมีรั่วซึมอย่างเงี้ยดำๆเนี้ยรั่วซึมมันจะรั่วได้อย่างเราก็ฉาบอะไรเก็บไว้ให้ดีถ้าทำเก็บงานให้ดีเรียบร้อยมันไม่มีหรอกครับ ยังไงก็ไม่มีควัน มันไม่มีเลย จะเห็นว่ามันก็จะไม่มี ควันรั่วไหลที่ไหนไม่มีนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับนี่เดินให้ดูรอบเตาก็คือไม่มีคลิปตัดต่อนะตอนนี้5 นาที ไม่มีตัดต่อ คลิปนี้ให้ดูตลอดคือว่าถ้าตัดแป๊บแป๊บแป๊บปิดนั่นน่ะมันก็โกหก นะครับนี่ไม่ได้โกหกที่เห็นฟันรั่วๆนั่นอย่างที่บอกนะที่ซึมนิดๆก็คือยังไม่ได้เอาทรายไปโรยโรยเหมือนกันแต่ยังโรยไม่ทั่ว เพราะว่าทำคนเดียวเมื่อคืนนี้ก็ทำคนเดียว จุดไฟจริงๆก็เกือบตี 5นะประมาณตี 4:30นะจุดไฟอ่ะ เพราะอาจารย์มาจุดก่อไว้ก่อนไงเดี๋ยวลูกศิษย์มาประมาณตี 5อาจารย์ก็จุดไว้ก่อนจุดเลี้ยง พอมาจริงจังก็คือมาเผาจริงจังนี่ประมาณ ตี 5:30นะ ตี 5:30ที่ไฟมันลุกดีอ่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเปิดปิดได้ ตรงเนี้ยเปิดดูควันได้ นะเปิดปิดได้ เราเปิดตรงนี้ ขนาดตรงนี้ไม่ลุกก็ไม่เป็นไรเพราะตอนนี้เราก็ยิ่งเปิดข้างบนยิ่งไม่มีปัญหาตรงระบบชีวมวลตรงนี้ นะเราก็จะเห็นไฟตรงนี้โอ้โหร้อน เราจะเห็นไฟตรงนี้ลุกขึ้นมา อันนี้คือท่อที่สอง ท่อที่สองเห็นไฟลุกแป๊บๆขึ้นมานั่น ไอ้ที่มันลุกขึ้นมาได้อย่างนี้ก็มันจะทำลายควันแต่ไอร้อนมันจะออกมา หาคนที่อยู่บริเวณนี้นะครับ เราก็ต้องสมควรที่จะปิดไว้นะไม่ต้องยาแนวก็ได้สามารถปิดไว้เฉยๆอย่างนี้ก็ได้นะส่วนไอที่เหลือเนี่ยมันจะโดนกระดาษอันนี้ปุ๊บมันจะออกมาเผาไหม้ด้วยถังชีวมวลตรงนี้ นะครับ พัดลมก็จะใช้2ตัวนะครับในการเผานะครับตัวที่3ก็คือตัวนี้ตัวเล็กที่จะเอาแก๊สออกจากนี่ ซึ่ง ตอนนี้แก๊สไม่แรงพออันนี้ไม่แรงพอนะครับ ที่ได้ผลก็คือตรงนี้ ส่วนไส้ที่อยู่ในเตาเนี่ย เป็นไส้ขนาดนี้ใหญ่ไอห้องเผาไหม้นะใหญ่ขนาดนี้ก็คือถัง200ลิตรนะซึ่งตรงนี้ทำไว้เผื่อไว้ข้างนอกแต่ต่อไปเดี๋ยวจะมีไว้ข้างในเลยนะทำไส้ใหม่เอานี่ไว้ข้างในเลย ก็จะเผาไหม้ได้ดีกว่านี้แล้วก็ไม่ต้องมานั่งใส่ไฟ ตลอดเวลาแบบนี้นะครับไม่ต้องใส่ไฟอย่างนี้ เพราะแก๊สมันก็แกบมันก็จะกลายเป็นไฟลุกขึ้นมาได้หลายชั่วโมงนะอย่างน้อยการันตีอย่างน้อยถ้าหมดถังเนี่ยนะ ถ้าพูดแบบไม่ต้องคิดก็2ชั่วโมงนะครับแต่ที่เขาสรุปกันมาเขาบอกว่าได้4ชั่วโมง นะ หมดถังนี้ได้4ชั่วโมงแต่เราทำท่อขนาดเนี้ย นะ เป็นท่อ5นิ้วอย่างเงี้ยแล้วก็ไว้เติมได้อย่างเงี้ยเราก็เอาแกบเนี่ยเติมเข้าไปสามารถเติมเข้าไปในเตานู่นได้เลย เราก็จะ มาเติมเป็นบางครั้ง ก็คือ4ชั่วโมงหรือว่า2ชั่วโมงผ่านไปแล้วก็มาเติมทิ้งก็เติมค่อยๆเติมไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะไม่ต้องมานั่งเติมไฟอย่างนี้มากแต่เติมได้ครับเราเติมเนี้ยเพื่อเป็นการเร่งจริงๆอ่ะ อาจารย์ก็แนะนำว่าเติมบ้างเถอะมันจะทำให้การเผาไหม้เร็วขึ้นนะเราก็จะได้ถ่านเร็วขึ้นนะครับ ก็คิดว่ามันก็ไม่น่าจะลำบากมากขนาดที่อาจารย์เคยทำนี่แล้วนะมันก็จะดีขึ้นกว่านี้เยอะเป็นการปรับปรุงเตาให้ได้ประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น
งัดมันไว้หน่อย
ทำอะไร เอาออกแล้วไม้มันจะไหม้นะเดี๋ยวไม่มีไม้ใส่นะ ออกมาเถอะ เฮ้ย เดี๋ยวผมจะถ่ายกล้องด้วยเดี๋ยว นะ จะถ่ายดูว่าไฟมันลุกไหม ตรงนี้ก็จะให้ดูอีกทีหนึ่ง9 นาที นี่ไงไฟลุกเห็นไหมครับ เนี่ยถ้าไฟลุกอย่างนี้เป็นการถูกต้องแล้วในการเผาถ่าน เผาถ่านระบบไร้ควันระบบซุปเปอร์วันนะก็ไม่ได้พูดว่าซุปเปอร์วันซุปเปอร์ซันนะ ซุปเปอร์วันคือการเปลี่ยนไส้ให้เป็น ระบบชีวมวล มีห้องเผาไหม้ระบบชีวมวลแต่เป็นชีวมวลสองครั้งแต่ตอนนี้พังไปครั้งพังไปไส้หนึ่งแล้ว ก็เหลือไส้เดียวขนาดเหลือไส้เดียวมันประสิทธิภาพขนาดนี้ถ้าสองไส้ประสิทธิภาพมันสูงกว่านี้เยอะ อันนี้ ก็ให้ดูข้างบนอีกทีก่อนที่จะปิดวิดีโอ10 นาทีกว่านะครับ ให้ดูว่ามันไม่มีจริงๆนะเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูบนถนน อันนี้เป็นวิวทั่วไปนะครับวิวทั่วไป นะถุงพลาสติกที่เตรียมไว้เนี่ยมันยังไม่แหว่งไปไหนเลย แค่นี้มันจะเผาได้ไม่รู้กี่เตาเลยนะเนี่ย เก็บมาถ้าเราคัดให้สะอาดอย่างเงี้ยนะ มันจะไม่มีขี้เถ้าเลย ใช้ถุงพลาสติกอะ แล้วก็ ไม้เชื้อไฟอะ ถ้าเราจะให้ดีอะก็คือไม้เชื้อไฟนั่นแหละขอให้เป็นไม้ไผ่ นะครับ เนี่ยให้ดู เดี๋ยวปีนไปดูบนอีกทีก็ได้นะ กล้องผมยังไม่ร้อน นะก็ให้ดูกันแล้วกันกับเพราะคลิปนี้จะได้ เข้าใจกันถ่องแท้นะครับว่ามันเป็นยังไงแล้วก็มีพยานด้วย ผมมีพยานมาด้วย สองท่านนะครับที่มาช่วยเนี่ย ไม่มีควันไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่มีแล้วก็บรรยากาศทั่วไปรอบเตาซึ่งนี่ก็มีชาวบ้านมารดน้ำต้นไม้นะครับเขาก็จะไม่รู้เลยนะถ้าไม่บอกว่าเผาถ่าน ไม่มีใครนะ แล้วจะไป พูดได้ไงว่าผมเผาถ่าน นกไปไหนวะ เนี่ย มันไม่มีควันรบกวนที่ไหน นะครับนี่คือเผาถ่านนะครับ เผาถ่านอยู่เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ถนนแล้วก็ถ่ายมา นี่ครับคือบรรยากาศรอบเตา ครับอาจารย์ยังไม่ได้ปิดไฟตรงนั้นนะ บรรยากาศ นี่ครับ น้องสาวรดน้ำต้นไม้อยู่ นะครับ มืด เดี๋ยวมาวางไว้นี่เลย นะครับเดี๋ยวก็จะฝากเมล็ด มะกรูดเอาไป กรุงเทพเดี๋ยวอาจารย์จะกลับเทพครับวันนี้เผาถ่านตอนเย็นก็เดี๋ยวปิดเตา ตอนนี้เผาอยู่เห็นควันไหมครับ 100% ไหมเนี่ยคือ 100% นะถ้าเตา ไส้อ่ะมันดีอ่ะ มันจะไม่มีทางเห็นเลยควันมันจะไม่มีนะครับผมเผามาตั้งแต่ ตี 4:30เริ่มจุดไฟตี 5เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเนี่ยมันจะไม่เห็นนะควันมันไม่เห็นนะ เผาอยู่นะครับเผาอยู่ ครับ ถ้าเผาถ่านแล้วมันเป็นแบบนี้นะครับเตาทั่วไปที่ทำอะถ้าเผาแล้วเป็นแบบนี้มันก็จบแล้วครับมันก็จบแล้ว มันไม่เดือดร้อนชาวบ้านมันเดือดร้อนใคร นะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะมีอีกช่วงหนึ่งก็คือตอนแก๊สออกอะตอนแก๊สออกมากๆควันบ้าออกนั่นแหละเดี๋ยวมันจะลุก ตอนช่วงนั้นเราต้อง ทำไอชิวโมนให้ดีเพื่อให้มันลุกได้ไวขึ้นลุกเป็นไฟลุกขึ้นไปบนปล่อง นะครับ เดี๋ยวเดินย้อนกลับมาให้ดูนิดนึงมาก่อนที่จะจบ ก็คือเผาถ่านอย่างมีความสุขด้วยการเปิดพัดลมนะครับ เราเปิดพัดลม สำหรับบริการคนที่ทำงานนะครับ เปิดพัดลมตัวน้อยๆอากาศเย็นๆสบายๆแล้ววันนี้ก็อากาศเย็นนะเพราะฝนมันตกมาเรื่อย 2-3 วันนี้มันตกตลอดไม้ของอาจารย์ตอนนี้ที่จริงอ่ะมันชื้นนะครับเนี่ยมันชื้นว่ามันตากฝนมา 3-4 ครั้งแล้ว แล้วก็ได้แดดเมื่อวานก็ยังไม่แห้งดีเท่าไหร่ นะครับนี่ขนาดไม้ชื้นนะ ทำไม้แห้งๆดีนะครับมันประสิทธิภาพมันสูงกว่านี้เยอะ นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ